สวัสดีครับผม อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม วันนี้มาพูดคุยแนะนำกันนะครับ อันนี้อาจจะแปลกสถานที่นิดนึงนะครับ ทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงครับผมจะมาพูดเรื่องเตาสเต็กเตาขนมเบื้องนะครับ ทำไมบางคนก็ถึงอยากได้เตาที่เป็นอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง หัวอินฟราเรดเนี่ยมันมันออกแบบมาเพื่ออะไรเราต้องดูจุดประสงค์นะครับ เพื่อประหยัดแก๊สนะครับผมนะครับ แล้วก็ใช้ตามบ้านนะครับ หุงต้มทั่วไปนะครับ หัวนี้หัวหัวหัวอินฟราเรดที่ใช้กับพวกเตาสเต็กอะไรเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อดีมีครับ ก็คือประหยัดร้อนเร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมีเหมือนกัน มันจะทนสู้กับหัวแบบนี้ไม่ได้นะครับ หัวแบบรางไฟแบบเตาอบแบบนี้ครับผม จะเป็นท่อนะครับ เหมือนท่อ พี วี ซี ครับ จะเป็นเหล็ก แล้วก็เจาะรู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 นะครับ ตัวนี้มันจะทนนะครับ ความร้อนก็จะเป็นเหมือนกับไฟทั่วไปนะครับ ไฟทั่วไปนะครับ ไฟทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูรูปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตรูปด้วยนะครับ Google นะครับ ของใครไม่รู้นะครับ ถ้าขึ้นผมก็ถือว่าโฆษณาให้ฟรีแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันมาใส่เตาพวกเตาย่างขนมเบื้องเนี่ย บางคนเนี่ยเขาติดกับคำว่าอินฟราเรด คิดว่าอินฟราเรดมันดีกว่า มันดีก็จริงนะครับ แต่มันจะแต่มันทนไม่เท่าอันนี้ครับ บาง เพราะว่าอย่างเงี้ยน้อยๆเราหุงต้มไม่เกินครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่เตาพวกนี้เราต้องใช้กันแบบ เราใช้กันบ่อย เราใช้กันเป็นแบบ เป็นครึ่งวันก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมาเนี่ย หัวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับแผงคล้ายๆอะไรสักอย่างนี่ครับ คล้ายๆเป็นหิน คล้ายๆเป็นอะไรนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าข้อเสียมันคืออะไร ข้อเสียคือมันจะไม่ทนสู้ไอ้พวกนี้นะครับ ยังไงก็สู้ไม่ได้ ความทนนะ มันจะไม่สู้ไอ้พวกที่เป็นท่อแก๊สจำไว้เลยนะครับ แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนบ่อย ซึ่งหัวนึงอ่ะ มันก็เป็นพันนะครับ นะครับ ถ้าหาซื้อทั่วไปนะ หัวนึงมันค่อนข้างแพง แล้วอย่างเตาพวกนี้มันอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน กว่าบาท ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันถูกจุดประสงค์ของมันแล้ว มันไม่จำเป็นต้องจะไปหัวอินฟราเรดหัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถึงแม้มันจะไม่หยดลงเบ้าหัวมันก็ช่างเถอะนะครับ แต่ในตอนที่เราทำอ่ะ แก๊สอ่ะ แก๊สมันถูกอยู่แล้วเว้ยนะครับ มันราคามันถูกอยู่แล้ว ถังนึงอ่ะ สามร้อยห้าสิบ สิบห้าโลครับ ใช้ไปครับ นะครับ มันประหยัดอยู่แล้วไง หัวพวกนี้จริงๆอ่ะเขาจะไปใส่กับเตาย่างนะครับ เตาย่าง ย่างร้านย่างลูกชิ้นอ่ะโอเค แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ถ้าสำหรับเตาย่างนะครับ ผมจะบอกให้นะ ถ้าใช้หัวพวกนี้เขาจะใส่ด้านข้างนะครับ ใช่ไหมครับผม เขาจะใส่กันด้านข้างครับ เขาจะใส่หัวมันอะด้านข้าง แล้วถ้าไม่มีพัดลมมันจะใช้งานได้ไม่โอเคนะครับ เห็นไหม หัวมันจะอยู่ด้านข้าง ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้พัดลมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีมันใช้ได้แหละ ความร้อนมันจะไม่ทั่วกัน ตรงกลางๆมันจะไม่ค่อยสุก มันจะไหม้ด้านไม้ตรงตรงริมนะครับ อ่าโอเค มันไร้ควันก็จริงแหละ เพราะว่าหยดไปเนี่ยมันไม่โดนหัวเตาไง มันก็จะไม่ฟุบฟับเหมือน มันจะไม่ไม่เป็นควัน แต่มันก็มีอยู่มีอยู่นิดหน่อยแหละ แต่มันก็ไม่ได้ควันเยอะไงครับ เนี่ย ส่วนใหญ่เตาย่างถ้าใช้บ่อยๆเนี่ย บางร้านก็ปีนึงก็เปลี่ยนกันกันแล้วนะครับผม เพราะว่าหัวมันอะไม่คุ้มกับค่าซ่อมนะครับ อันนี้มาพูดกันให้ฟังครับผมนะครับ รวมถึงเตาทอดเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆเนี่ย ไฟฟ้าถูกครับ ไฟฟ้าดีไหม ข้อดีคือถูกครับ แต่จะสู้แก๊สไม่ได้ แต่ว่าเตาแก๊สมันแพง เตาแก๊สมันก็หลายหลายพันเป็นหมื่นนะครับ เตาไฟฟ้าทุกวันนี้ ห้าจุดห้า ลิตร ไม่ถึง สองพัน กัน ขายกันก็มีนะครับ ก็ลองหากันดูนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเนี่ยอย่าไปอยากได้เตาแบบอินฟราเรดเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้ว เวลาเราเปิดเราต้องเปิด warm เตาให้แผ่นเหล็กมันร้อนทั่วกันนะครับ มันก็จะสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ แต่อินฟราเรดอ่ะมันมันไม่มันมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นะครับ อินฟราเรดก็จะเป็นแบบนี้เหมาะสำหรับไฟเตาย่างนะครับ ขอให้แนะนำกันไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ดูนะครับ เตาไฟฟ้าไม่ค่อยแนะนำนะครับผม ถ้าแบบมันมือใหม่ๆก็ได้อยู่ แต่ว่าย่างไปแล้วมันอันตรายเนี่ย อย่างเตาพวกนี้ บางทีหลอดมันแตกอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ มันร้อนมากๆเงี้ยมันฮีทมันตัดนะครับ มันไม่ระอุเหมือนกันว่างั้นเถอะครับผมนะครับ อืม เราดูราคาให้ก่อนครับผม เตาย่าง โอเค ราคาเขาโอเค เพราะผมได้บอกราคาไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ราคาก็ตกลงมาถือว่าราคายุติ ยุติธรรม ถือว่าหมดหน้าที่ผมแล้ว ผมก็จะกลับไปแล้วนะครับ กลับไปอยู่ของผมแล้ว เพราะผมพอใจแล้วว่า ราคามันลงมาแล้ว แต่ก่อนไม่มีนะ บอกราคาอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกนะครับ คลิกไปเนี่ย inbox สอบถามเนี่ย แต่ก่อนไม่มีนะ บอกบอกราคากันอย่างนี้ เห็นไหม ไม่มีหรอก เนี่ย สี่พันเก้า เนี่ยดีดีครับ ผมชอบ เนี่ยเห็นไหม สามพัน สามพันสี่ห้าสิบหรอ โอ้ ก็ถูกนะ ผมขายเท่าไหร่ สิบห้า ยี่สิบสี่ ก็ประมาณนี้ครับ Shopee เท่าไหร่เห็นไหม เห็นไหม พอผม พอผมพูดราคาไปเนี่ย ราคาเขาก็จะดั้มลงมาแข่งกันเรื่อยๆ ข้อดีก็จะตกที่ ตกที่ลูกค้าครับ ผมไม่ได้ข้อดีหรอก เพราะผมก็จะเลิกขายหมดละนะครับ แต่ก็ยังดีนะ นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครเริ่มกิจการก็เซิร์ช Google ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยเนี่ย ร้านแข่งขันกันสูงนะครับ แข่งกันไปเถอะครับผม ผมไม่แข่งกับเขา <laughs> ผมพอใจแล้วนะครับ เพราะผมไม่คิดว่าผมจะทำอันนี้ตลอดไปนะครับ นะ วันนี้ก็โอเค ไหนถ้ามีอะไรแนะนำเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ